สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Viva นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมา recap งบประมาณ 2-3,000 ของ Sura tigercannon นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ที่จะพาเราไปในส่วนของเลเวล 200 นะครับผม ซึ่งอาจจะขัดหูขัดตานิดนึงอะเนาะเพราะว่าผมก็เพิ่งเลเวล 197 เท่านั้น แต่สถานที่ 3 สถานที่ในดันใหม่ ผมได้เคย live stream ให้เพื่อนๆดูแล้วครับว่าถ้าเราจัดของด้วยเซตที่ผมกำลังจะพูดต่อไปเนี้ยงบประมาณเท่านี้มันไปถึงเลเวล 200 ไหว และก็ one hit ทุกดันครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาของเพื่อนๆมากนะครับ คลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปด้วย ในส่วนของของสวมใส่นะครับ ในส่วนเสื้อรองเท้า muff ประดับแล้วก็อาวุธนะครับ ส่วนนี้ผมจะไม่ขอพูดแล้วในเซต Attacker นะครับ เพราะว่ามันผ่านมา 2-3 กิจกรรมแล้ว เพื่อนๆจะสามารถหาอ่านได้เอาเอง แม้กระทั่งในไกด์ของผมหรือ creator ท่านอื่นๆนะครับ เราจะมาบอกส่วนที่เพิ่มเสริมเติมเข้าไปว่าเราต้องใช้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังเรื่อยๆ แล้วสุดท้ายจะขึ้น Notepad มาสรุปให้ฟังอีกทีนะครับ ผมจะเริ่มในส่วนของ Set Attacker ก่อนนะครับ แล้วส่วนอื่นๆเนี่ยเราค่อยไล่ไปทีละอันนะครับ ส่วนเสื้อเราจะใส่การ์ดเต่าดินตัวนี้ครับ ซึ่งการ์ดเต่าดินตัวนี้ราคาณเซิร์ฟเวอร์ทอจะอยู่ที่ 400K เท่านั้นนะครับ ต่อมาเราก็มาดูกันในส่วนของการ์ด muff ครับ นั่นก็คือ Infinity Chimera ตัวนี้ครับ Max HP บวก 8% Max HP บวก 4%หากสวมใส่กับ Infinity Toad Infinity Vagadon Wolf Infinity Vocal หรือ Infinity Eclipse Card ครับ ได้ ATK 10% MATK 10%ครับ การ์ดเซตนี้ผมได้ทดลองให้ดูแล้วนะครับ ว่าแรงกว่าการ์ดบาวแลตอยู่ประมาณหนึ่ง แต่ใครไม่ชอบอยากจะใส่การ์ดบาวแลตที่ muff ก็ได้ Infinity Chimera นะครับ ราคาณปัจจุบันก็จะอยู่ที่ 5.5M ครับผม ซึ่งก่อนที่กิจกรรมจะเข้ามาหรือกิจกรรมเพิ่งเริ่มใหม่ๆอะครับ การ์ดตัวนี้จะอยู่ราคาที่ประมาณ 500K ถึง 1M เท่านั้นครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมตอนนี้มันขึ้นไปค่อนข้างจะเยอะพอสมควร แต่ก็ไม่ได้แพงอะไรหนักหนามากครับ ยังพอรับได้ ต่อมาครับในส่วนของรองเท้า ผมเลือกที่จะใส่การ์ด combo ที่ชื่อว่า Infinity Vagadon Move ครับ ATK บวก 10 ATK จะบวกอีก 10 เมื่อรองเท้าบวก 7 ATK จะบวกอีก 15 เมื่อรองเท้าบวก 9 ครับ แต่รองเท้าตัวนี้เราบวก 10 ก็ผ่านทุกเงื่อนไขครับเราจะได้ ATK ผลรวมมาทั้งหมด 35 หน่วยครับผม ราคาณเซิร์ฟเวอร์ทอก็อยู่ที่ 6.4M ครับ และก็อันนี้นะครับ ผมแถมให้เป็นทางเลือกแล้วกัน เพราะว่าตอนที่ผม live stream ในแชทเขาบอกว่าถ้าเราไม่ใช้ Infinity Vagadon Wolf เนี่ย เราใช้ในส่วนของ Infinity Eclipse ได้ไหม และมันจะแรงมากพอหรือเปล่า เพราะเห็นว่ามันบวกเลือดเป็นตัวหน่วย เมื่อรองเท้าบวก 9 นะครับ ซึ่งเอาจริงๆผมไม่ทราบ และผมก็ไม่ได้มีให้ลองครับ ถึงจะรู้ว่า Max HP เนี่ยมันเป็นตัว คูณที่ทำให้ tigercannon แรงขึ้นเช่นกันครับ แต่เคย test แค่ 2 ตัวนั้นก็เลยไม่สามารถบอกได้ว่าตัวนี้จะแรงกว่าหรือเปล่า ใครที่เคยใช้ตัวนี้ combo กับการ์ด Infinity Chimera ส่วนมัฟก็ comment ไว้นิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าการ์ดใบนี้ก็ค่อนข้างจะราคาถูกที่ 300K เท่านั้นครับ ถ้าใครไม่ไหว Infinity w a g a d o n Move ใส่ตัวนี้แทน ก็คิดว่าเก็บเลเวลไหวอยู่ครับผม ต่อมานะครับในส่วนของ Attacker Booster Ring ผมยังไม่ได้ใส่การ์ดอะไร เพราะอยากใส่จริงๆ ก็จะเป็นการ์ด 1 ปี แต่การ์ด 1 ปีมันเดลให้ใครไม่ได้ แล้วประดับตัวนี้มันก็เดลหาคนที่มีการ์ด 1 ปีไม่ได้ครับ ถ้าถามว่าจะใส่ในส่วนของการ์ดด้วงทองได้ไหม ก็คิดว่าได้ พอได้ ATK 20 แต่มันลด Max HP ลง 1%สำหรับคลิปนี้ที่ผมจะแนะนำก็ปล่อยว่างไว้ก็ได้ครับ เซตเนี้ยยังไงก็ One Hit 3 ดันอย่างที่ผมได้กล่าวไปเบื้องต้นอยู่แล้วครับ ถ้าวันไหนมันมีการ์ดที่แบบดีขึ้นมาจริงๆ เราค่อยหามาใส่ในอนาคตได้ครับ ต่อมาประดับอีกข้างหนึ่งนะครับ ผมเลือกที่จะใส่เป็นในส่วนของประดับ King Smith Linkit Insignia ครับ เราจะได้มาในส่วนของ Max HP 10%ครับผม ส่วนข้างล่างไม่ต้องไปยุ่งมัน เพราะมันเป็น combo ของสูตรแล้วก็ Mantle ครับ เราไม่ได้ใส่ combo กันอยู่แล้ว option ที่เพื่อนๆถามมาว่าควรจะทำไหม หรือควร option อะไร ผมมองว่าไม่ต้องทำ op อะไรเลยครับ เพราะต่อให้เรา op มาจะได้แข็งแรง Fighting Spirit หรือ Strength 3 Strength 4เนี่ย มันก็ไม่สามารถจะ combo ได้ครับ เพราะในส่วนของแข็งแรงตัวนี้นะครับ มันจะ combo กับรองเท้า Temp หรือรองเท้า Exotic ตามคุณสมบัติที่มันมีเท่านั้นครับ และถ้าเราใส่เซตฟรีเติมการ์ดในเซต Attacker เราเล่นแค่นี้เพียงพอครับ อีกข้างหนึ่งก็จะแนะนำเหมือนกับ Attacker Booster Ring นะครับ เว้นว่างไว้ก่อน แต่ถ้าใครบอกว่าอยากใส่การ์ด 1 ปีพี่เขาขายอยู่แค่ 2.5M ก็เดลประดับนี้ไปให้เขาแล้วก็ซื้อการ์ด 1 ปีก็ได้เช่นกันครับ แต่ณคลิปนี้ผมเอาไว้เป็นรูว่างก่อนครับ ในส่วนของ King Smith Insignia นะครับ ในตลาดพรตอนนี้มีในฉบับที่มัน option เรียบร้อยแล้ว ซึ่งมันเป็น option ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับ และเราก็ไม่ได้ใช้อยู่ที่ราคา 9M ถ้าในตลาดไม่มีขาย หรือมีแต่มันเป็น option ที่ราคาสูงเกินไป ก็ให้เรามาทำเองครับ ให้เรามาที่การ์ดเทมครับ และให้เราคุยกับออสการ์เพื่อเปิด quest King Smith ที่เป็น main quest ครับ ซึ่ง main quest ตัวนี้ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย ง่ายนิดเดียวครับ ใครยังไม่ได้ดูดูมุมขวาได้เลยครับ ผมทำไว้ให้ดูเรียบร้อยแล้ว และคุณก็ดำเนิน quest ไปจนจบ พอดำเนิน quest ไปจนจบ คุณออกมาข้างนอก ตู้ตัวนี้ก็จะโผล่มาครับ แต่ถ้ายังไม่โผล่มา ก็ให้เราเดินขึ้นเดินลงนิดหน่อย มันก็จะโผล่มาแบบนี้ครับ และให้เราคุยกับตู้ OSC 1052 ครับ มันก็จะมีหัวข้อให้เราเลือกว่าจะทำอะไร ก็จะมีทั้ง King Smith Suit King Smith Mantle แล้วก็มีในส่วนของ King Smith ประดับครับส่วนประดับที่เราจะทำวันนี้ มันชื่อว่า Smith Linkit Insignia ครับ กดเข้าไปครับ และเพื่อเป็นการเช็คความชัวร์ว่าเราเลือกถูก เรากดตรงนี้ดูอีกหนึ่งทีครับอ่ะ แบบนี้แสดงว่าถูกต้องครับ เราก็เลือกที่จะดำเนินการทำได้เลย เขาจะใช้ในส่วนของ Cursed Erode Gemstone นะครับ ทั้งหมด 5 ชิ้น ถ้าผมอ่านผิดขออภัยเนาะ ผมเรียกเม็ดแดงเล็กแล้วกัน ต่อมาก็เป็นในส่วนของ Contaminate Magic 5 ชิ้นครับ ตัวนี้นะครับอยู่ที่ราคาไม่เกิน 50K ใช้ 5 อันก็คือ 250K และในส่วน Contaminate Magic ก็คือเม็ดแดง AOGH ครับ ใครลงไม่ไหวก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ว่าจะทำประดับนี้ไม่ได้ ในส่วนของ Contaminate Magic ตัวนี้มีขายอยู่ที่ Prontera ซึ่งที่เซิร์ฟเวอร์ทออยู่ที่ 100K ต่อ 1 ชิ้นครับ เราใช้ 5 อันก็เท่ากับ 500K ครับ รวมในส่วนของลูกแดงเล็กด้วย 5 ชิ้น ก็จะหมดเงินไปแค่ 750K เท่านั้นครับ หรือถ้าคุณซื้อแพงกว่านี้ผมมั่นใจว่าไม่เกิน 1 ถึง 1.5M ครับ เรามาต่อกันในส่วนของสนับครับผม ผมใส่ในส่วนของการ์ด White Knight 1ใบ แล้วก็การ์ด Corruption Wanderer 1 ใบครับ เรามาดูกันในส่วนของการ์ด White Knight ว่าอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ณเซิร์ฟทอครับ 11M เท่านั้นครับผมซื้อได้เลยวันนี้ที่คุณดูคลิปครับ และก็ในส่วนของการ์ด Corruption Wanderer นะครับ ที่เซิร์ฟทอตอนนี้ก็จะอยู่ที่ 64M ครับ ก็ราคาค่อนข้างสูงอยู่พอสมควร ใครไม่ไหว คุณใส่เป็น White Knight 2ใบก็ได้ครับ ผมคิดว่า damage เพียงพอที่จะทำให้เราจบ 200 ในทั้ง 3 ดันที่ได้กล่าวไว้เบื้องต้นครับ แต่ตัวเนี้ยผ่านการ test มาเรียบร้อยแล้วว่าเซต1 White Knight 1 Wonder เขียวแรงสุดในรุ่นณตอนนี้ครับผม ที่ไม่ใช่การ์ดบอสอะนะ แต่ถ้าใครบอกว่าใส่ White Knight 2ใบก็ดูจะแพงเกินไป ใส่1 Wonder 1 White Knight ก็แพงมหาศาล ผมมีทางเลือกครับ ให้เรามาใส่ Chaotic Ghosting Card ใบนี้ครับ อยู่ที่ราคา 4.3M เท่านั้นในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ทอเราจะได้ ATK 20 เพิ่ม damage ทางกายภาพต่อศัตรูขนาดเล็กและใหญ่ 25%ครับ เมื่อใช้ร่วมกับ Ghosting Card ATK 10%ข้างล่างตัดไปเราไม่ได้ใช้หรอกครับ แต่มันจะใช้ได้แค่ขนาดใหญ่กับเล็ก เอาไปต่อยบอสได้ เอาไปต่อยเต่าได้ แต่ถ้าคุณอยากจะไปในส่วนของดันเหมือง หรือโอดินชิวๆในวันที่คุณไม่ได้เร่งรีบอะไร การ์ดตัวนี้จะไม่แสดงผลทันทีนะครับ การที่จะใส่ White Knight 2ใบก็อาจจะดีกว่าใส่1 White Knight 1 Chaotic Ghosting ถ้าเราไปตีขนาดกลางนะ แต่ถ้าตีขนาดใหญ่ตัวนี้ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีครับ ต่อมาครับในส่วนของโล่นะครับ ผมเลือกที่จะใส่เป็นในส่วนของ Feather Shield ผมเคยอธิบายไปแล้ว มันได้ในส่วนของ delay ตีบวก 9 ได้ตีเผ่าเพิ่มอีก 6%แต่โล่ตัวนี้เทียบเท่ากับโล่ตัวนี้ที่บวก 7 ครับผม เพราะโล่ Protect Feather บวก 7 มันจะได้ Max HP มา 7%และในส่วนของโล่เราก็ใส่ในส่วนของการ์ด KK สายกายภาพครับ ก็จะไป combo กับในส่วนของการ์ด White Knight สายกายภาพนั่นเองครับ ซึ่งณวันนี้ Protect Feather ที่เซิร์ฟเวอร์ทอมันไม่มีคนตั้งขาย แต่ผมเอาแบบราคาที่คิดว่าแพงที่สุดนะ ที่เคยซื้อกันมานะครับ รวมการ์ด KK แล้วก็อยู่ที่ 20M นะครับสำหรับ Protect Feather แต่ถ้าใครอยากใส่ในส่วนของ Feather Shield ได้ไหมก็ได้ครับ เพราะบางท่านบอกอาจจะเอาไปเล่นในอาชีพอื่นด้วย ก็ลองเลือกกันนะครับ Feather Shield เดิมๆก็ 135M นะครับ ถ้าบวก 9 ตอนนี้ตก 170M เลยนะครับ ถือว่าราคามหาโหดมากๆครับ เพราะตอนที่ผมได้มาตัวเนี้ยผมได้บวก 7 มาอยู่ที่ 70M รวมการ์ด KK แล้ว และผมก็ไปเคาะด้วยหิน HD Elu 2 เม็ดขึ้นไปเป็นบวก 9 ครับ ก็แค่ 2 คลิกเท่านั้นแหละ ก็ติดนะครับ ก็ถือว่าคุ้มและสำหรับตอนนั้น แต่ถ้าใครซื้อตอนเนี้ย ก็หนักกระอักเลือดอยู่เหมือนกัน ทางเลือกที่ผมจะให้ในทางสุดท้ายนะครับ ก็คือโล่วาของเรานั่นเองครับ เป็นโล่ที่เราคุ้นเคยเนาะส่วนโล่วานะครับที่เซิร์ฟเวอร์ทอบวก 4 ใส่การ์ด KK แล้วเนี่ย จะอยู่ที่ 12M เท่านั้นครับผมก็ดึงได้เลยแล้วกันเนาะแต่ณวันนี้ผมจะขอคุยที่โล่ Protect ก่อนแล้วกัน แต่ถ้าใครไม่มีตังค์จริงๆ ก็เลือกเป็นในส่วนของโล่วาตามที่เราใช้งานกันปกติก่อนหน้านี้ได้เลยครับ ในส่วนของตาและปากเนี่ยในกิจกรรมนี้หรือเป็นเซตเก็บเลเวลแล้วกันนะครับ ผมอยากให้คุณใส่ในส่วนของเซต EXP ครับ เพราะว่าเจ้า Poling Sun Card K หรือ Deviling Balloon ตัวนี้นะครับ มันจะได้รับในส่วนของ EXP จากมอน 5%แล้วก็อัตรา drop rate 5%ครับ ทั้งคู่เลยนะ แต่ส่วน combo กันอะไรของมันเนี่ยคุณไม่ต้องสนใจ คุณเอาแค่ส่วนตรงนี้ก็ใช้งานได้แล้วก็เพียงพอครับ ส่วนในตระกูลลิงตรงนี้นะครับ มันไม่ได้มีแค่ Deviling มันจะมี Archangel มีลิงลิงอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็ลองไปดู Deviling Balloon นะครับ ก็จะอยู่ที่ 7.5M ส่วน Falling Sun Card นะครับ ก็จะอยู่ที่ 32M โอ้ แพงกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยนะครับ โอเค งั้นก็ 2 ชิ้นจะอยู่ที่ราวๆประมาณ 39M ครับ ซึ่งถ้าไม่ไหวในส่วนของ Falling Sun Card K นะครับ ก็ใส่อย่างอื่นทดแทนไปก่อนก็ได้เนาะ เป็นแว่นดำน้ำสกูบ้าก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่ในส่วนของการ์ดมังกรบินในแมกมาชั้น 3 ครับ มันจะได้ Max HP มา 5%อันนั้นผมก็ทำการรีวิวไว้ให้และ ก็เดี๋ยวกดลิงก์มุมขวาดูได้เลยนะครับ ต่อมาในลำดับสุดท้ายครับ เรามาอยู่ในสิ่งที่มันเรียกว่าไฮไลท์ครับ นั่นก็คือ Temporal Circuit Shura ครับผม คุณสมบัติของมันทุก 3 อัปเกรดเพิ่ม damage tigercannon 10%หมวกผมบวก 9 ก็ได้ damage มาทั้งหมด 30%ครับ ส่วนอันอื่นผมทำคลิปบอกมาให้เพื่อนๆดูหมดแล้วก่อนหน้านี้สัก 2-3 คลิปครับ ผมไม่พูดซ้ำให้มันเยินเยอะแล้วเนาะ โดยหมวกใบนี้นะครับ ถ้าเราจะทำมันจะอยู่ที่กี่ M มันไม่ถึง 1M หรอกครับ 12 5 60 ก็จะใช้เงินแค่ 600K แต่การที่มันจะไปถึงขั้นตีบวก 9 เนี่ย ผมไม่สามารถตอบได้ว่าคุณจะใช้ทั้งหมดกี่ M ครับ เอาเงิน 600,000 มาลง และคุณไปตีบวกเป็นแค่บวก 6 ยังไม่ต้องถึงบวก 9 ด้วย ELU ธรรมดาครับ ผมมองว่าในกิจกรรมตีบวกณปัจจุบันตอนนี้ที่ยังดำเนินการอยู่เนี่ย มันค่อนข้างจะ ไปถึงฝั่งฝันง่ายสำหรับบวก6นะครับ คุณอาจจะดึงมาแค่ครั้งเดียว แล้วไปตีครั้งแรกติดเลยก็ได้ หรือถ้าใครคิดว่าผมไม่ติดหรอกพี่ครั้งแรกโหใครมันจะดวงดีขนาดนั้น ผมว่าให้ไม่เกิน 5 รอบอะครับ คุณก็จะใช้งบประมาณแค่ 3M เท่านั้นในการทำหมวก temp ตัวนี้บวก 6 ส่วนหมวกตอนนี้ที่ผมทำมาเนี่ยมันหมดไปเยอะครับ ประมาณ 150-160M ได้ ออฟที่มันได้ก็top tier ในส่วนของ Shura tigercannon ครับ เพราะมันได้วิทลูกแดง Temporal Jewel วิท3สุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของ Adamantine ครับ แต่ที่เห็นเป็นเลเวล 2 เพราะมันอัปเกรดมาจากเลเวล 1 เนาะไอเรื่องการทำหมวก temp แลกหมวก temp ในช่องก็มีคลิปลงไว้ให้ดูแล้วครับ search ว่า Temporal Circuit เดี๋ยวก็ขึ้นครับสำหรับคลิปนั้น ไม่พาไปทำให้ดูแบบในส่วนของแลก King Smith แล้วเนาะ เพราะไอเรื่องแลก King Smith อ่ะมันผ่านกันมานานหลายซีซั่นกลัวจะหลงลืมก็เลยพาไปทำให้ดูครับ ต่อมาในส่วนของคอร์สหลังนะครับ ก็เป็นคอร์สฟ้าของ Shura Booster Shadow มันไม่ได้ในส่วนของ tigercannon แรงขึ้น 15%เหมือน Rampage Blast ครับ ซึ่งมันเคยมี แต่พอเราทำคลิปแล้วเขาก็เอาออกไป เขาก็บอกว่ามันเป็น bug ครับ เราก็ไม่ว่ากันครับ เป็น bug ก็เอาออกไปก็ดีแล้วครับ เกมมันจะได้ดำเนินทางในทิศทางที่ถูกต้องครับ แล้วก็คอร์สตรงนี้นะครับ ก็เป็นคอร์ส4ส่วนของ Shura tigercannon ครับ ทุกคนที่เข้ามาเล่นกิจกรรมนี้ก็จะได้ Champion Stone 2 Upper Middle Lower ใส่ในส่วนของ Red Baby Dragon แต่สำหรับผมเนี่ย ผมเลือกใส่แบบนี้ มีคุณสมบัติเท่ากัน แต่เอาแค่ความสวยงามและก็ความสบายใจในการเล่นเฉยๆ เพราะว่าผมชอบตัวละครตัวเล็ก ผมก็เลยเลือกที่จะใส่ในคอร์สของตัวเองครับผม ส่วนต่อมานะครับก็เป็นในส่วนของกระเป๋า off costume Shura Stone 2 ครับ ก็ไป combo กับ 3 ส่วนบนที่เรามีนั่นแหละครับ แต่ณปัจจุบันตอนนี้กิจกรรมคริสต์มาสอะครับมันยังอยู่แล้วมันได้ costume Let It Snow ตัวนี้มา มันมีคุณสมบัติที่ดีแบบดีมากๆ ซึ่งผมก็ทำรีวิวไปให้ดูแล้ว เราก็ใส่ตัวนี้ทดแทนได้เลยณกิจกรรมคริสต์มาสตอนนี้ครับผม เราจะสรุปงบประมาณกันแล้วครับ ในกิจกรรมเก็บเลเวลครั้งนี้นะครับ ที่เราจะไปลุยดันใหม่ทั้ง 3 ดันของ Shura tigercannon นะครับผม ส่วนหัวหมวก temp Circuit ชูล่าเราทำเองนะครับ ผมให้งบประมาณสูงสุดเลยคือ 5M แบบไม่ off ที่บวก 6 นะครับ ตาปากคุยกันณวันนี้ที่เราเช็คไปก่อนหน้า 39M ครับ การ์ดต่อดิน 400K การ์ดม้าขาว 11M การ์ดวันเดอร์เขียว 64M รวม 2 ใบ 75M ครับ โล่บวก7 Protect Feather การ์ด KK 20M การ์ด Infinity Chimera ส่วนมัฟ แล้วก็การ์ด Infinity w a g a d o n Wolf ในส่วนของรองเท้าที่มัน combo กันครับ ก็จะอยู่ที่ 11.9M ครับผม ประดับ King Smith Insignia ที่บวก HP 10%เราทำเอง จะอยู่ที่ 700K ถึง 1M แต่ผมให้ราคาไว้ที่ 1M ครับ Total ทั้งหมดที่เราจะต้องใช้จ่ายนะครับสำหรับซื้อการ์ดสวมใส่แล้วก็ทำหมวก temp อยู่ที่ 152.3M คูณ outside ของเซิร์ฟเวอร์ทอตอนนี้อยู่ที่ 12 ครับ เราจะใช้เงิน 1,827.6 ครับ ถ้าใครจบแค่นี้เราใช้งบไม่ถึง 2,000 เราสามารถที่จะเก็บเลเวลไปกับเพื่อนๆได้ ยันเลเวล 200 ครับ นี่เป็น special แถมให้ครับ ถ้าสมมุติซื้อคูณ 200 ด้วย สัก 5 กล่องที่เซิร์ฟเวอร์ทอนะครับ มันอยู่ที่กล่องละ 18M เราจะเสียเงินทั้งหมด 90M คูณ outside 12 ก็จะเท่ากับ 1,000 กับ 80 ครับ total ทั้งหมดถ้ารวมถึงกล่องคูณ 200 จะใช้จ่ายแค่ 2,907.6 เท่านั้นเองครับผม ถามว่าไหวไหมสำหรับงบไม่เกิน 3,000 เรื่องเก็บเลเวลไหว แต่ถ้าเรื่องการจ่ายคุณจะไหวหรือไม่ไหว คุณพิจารณาตัวคุณเองได้ครับ ไม่ไหว 200 แต่น้องแหน่งน้องแกะณวันนี้ที่ดูคลิปอีกไม่กี่วันจะถึง 18 มกราคมวันที่สุดกิจกรรม ผมกดแค่ 100 ที่เขาแจกกับกด 50 จะถึงเลเวล 200 ไหมครับพี่ ถึงครับ ถ้าเล่นวันละ 2 ชั่วโมงกดแค่ 100 หรือคูณ 50 ไม่มีทางถึงครับในอีก 15 ถึง 17 วันครับผม โดยในส่วนของเซตนี้นะครับที่งบไม่เกิน 3,000 เนี่ย มันยังมี key หลักนอกจากที่เราจะใช้ในส่วนของการ์ดแล้วนะครับ มันก็คือในส่วนของ macro ที่เราเซตกันขึ้นมา เพื่อที่จะ combo มือในส่วนของ tigercannon นั่นเองครับ ส่วน macro เนี้ยผมเคยทำคลิปสอนไปแล้ว ด้วยเมาส์ Logitech นะครับ ซึ่งบางท่านก็บอกว่าใช้ไม่ได้นู่นนี่นั่น ก็อยากจะให้เข้าไปที่นี่ครับ กลุ่ม Shura Talk Gravity Thailand ครับ คุณกดหัวข้อที่เขียนว่าแนะนำตรงนี้เข้าไปครับ เมื่อคุณกดเข้ามา คุณจะเจอในส่วนของลิงก์ Document ตัวนี้ คุณ Copy ตัวนี้แล้วก็ไปเพจในช่อง แล้วกด Enter ได้เลยครับ มันจะลิงก์หน้าเราให้มาเจอหน้านี้ครับ ให้เราเลือกไฟล์ทำสำเนา กดทำสำเนาครับ มันจะเด้งมาอีกหนึ่งหน้า เพื่อให้เราแก้ไขในส่วนของ macro ได้เองครับ คราวนี้คุณจะใช้ในส่วนของเมาส์อะไรก็แล้วแต่มาแก้ไข status AGI DEX ของตัวคุณเองให้มันตรง เช่นตอนนี้ครับ AGI ผม100บวก22 DEX 110บวก18 ด้วยการ AB ของเรา เราก็เอาตัวเลข AGI ตัวหน้ากับตัวหลังมาใส่ แล้วก็ DEX ตัวหน้ากับตัวหลังมาใส่ครับ มันก็จะออกมาในค่าที่แนะนำในการ set macro ครับผมทำได้ทุกเมาส์ทุกยี่ห้อครับ ไปลองกันดู ผมคิดว่าจะทำได้กันทุกคนครับ โดยในส่วนของการ set macro ด้วยใช้เมาส์ gaming นะครับ ต้องขอขอบคุณคุณชานมไว้นะตรงนี้นะครับ ใครดูคลิปนี้อยู่ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างครับ 3 ครั้ง ชานมทำดี ชานมทำดี แล้วก็ชานมทำดีครับผม โอเคครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆ คงจะได้ประโยชน์เนาะสำหรับการ recap ในส่วนของของสวมใส่ในงบประมาณไม่เกิน 3,000 ถึงมันจะยาวแต่มันก็ครบจบแล้วก็ละเอียดหมดแล้วครับ เอาไว้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆ ไปต่อยอดในอนาคตครับผมสำหรับวันนี้มีว่าขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพราะตอนนี้ช่องของเรากำลังมุ่งหน้าสู่ 6,000 Subscribe ครับ อยากถึงเร็วๆแล้วเนาะขอให้ชูล่า มือใหม่และก็มือเก่า มือเก่าทุกท่าน enjoy ในกิจกรรมนี้นะครับ และก็ให้ถึงเลเวล 200 กันตามเป้าสุขสมอารมณ์หมาย อยากได้หูนก อยากได้คอหมาก็ขอให้ได้กันทุกคนครับวีว่าขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในปีหน้า 2024 Merry Christmas and Happy New Year ล่วงหน้าครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย